สั้นเรื่อง มะลิอยู่บ้านคนเดียว จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เฮ้ยตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วเนี่ยทำไมมะลิยังไม่ตื่นอีกเนี่ยต้องไปปลุกซะแล้ว มะลิลูกมะลิ มะลิ ตื่นได้แล้วลูกแม่จะต้องออกไปทำธุระ โอเคค่ะ โอเคแม่ไปก่อนนะโอเค แล้วไปทางไหนเนี่ยช่างมันเถอะไปมั่วๆแล้วกัน ไปทางนี้มั้ง ห้อย แล้วแม่ทำกับข้าวให้เรากินหรือเปล่านะ ลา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  เอ้า แม่ไม่ได้ทำกับข้าวให้กิน งั้นสั่งกับฟูดละกัน แป๊บนึงนะไปหาที่นั่งก่อน อืม ไปขโมยโทรศัพท์แม่ ขโมยโทรศัพท์แม่ เอ๊ะ ไม่มี โอ๊ะ เธอกดนอนอีกแล้ว โอ๊ะ นี่ก็ไม่มี อะ นี่ก็ไม่มีไปดูฝั่งนี้สิ นี่ไม่มี นี่ก็ไม่มี นี่ไง ได้มาแล้วเอาไปสั่งเลยดีกว่า เอาไปสั่งข้าวหมูดีกว่า เอาอันนี้ อุ้ย ไม่มีตังค์แป๊บนึงไปหาตังค์ก่อน แม่น่าจะเอาตังค์ไว้ให้นั่นเนี่ย นี่ไงตังค์ห้าร้อย แม่บอกให้ใช้ห้าวันนี่นะแม่เขียนจดหมายไว้ โอเค นี่ เอาซูชิหนึ่งชุดหนึ่งร้อยบาท โอเคครบ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะเดี๋ยวตอนเย็นไม่มีกิน เอาเป็นอะไรห้าสิบบาทอะ ดูสิ อืม ซูชิห้าอันห้าสิบบาท โอเคเอาเนี่ยแหละ กดสั่งจุ๊บ ไปเล่น โทรศัพท์มือถือรอดีกว่าในห้อง นี่มาเอางานได้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปส่งดีกว่าดูซิบ้านเลขที่เท่าไหร่ อ๋อเท่านี้นี่ก็ เป็นหนึ่งนะ นี่ รถคู่ใจของฉัน ฉันต้องขี่ไป วัน มีแต่ไหมมีไม่มีเสียงเตะ ช่างมัน ทำไมบ้านนี้อยู่ไกลจังเนี่ย อ้าว น้ำมันหมด ต้องต้องเอารถจอดไว้แล้ว ต้องเข็นก่อน ฝากให้พี่เขาไอ้นี่ไว้แล้วกันเติมน้ำมัน ไปแล้ว วิ่งไปนี่แหละ แล้วเดี๋ยวนะมาผิดทาง ช่างมันเถอะ ต้องวิ่งสี่คูณร้อยเมตร ไปเลยเอ๊ะทำไมค้างจัง อัดแล้วไปเลย ไปแล้วอ่ะ มัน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  ไปเลยเหนื่อยแล้วเนี่ยทำไมบ้านเขาอยู่ไกลจง เดินไปดีกว่าเป็นเว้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 น งั้นเราต้องใช้ตดพระบิดาบินไป ไปเลยตดพระบิดาปุ๊บเดี๋ยวกดก่อน ชึบไปเลยตดพระบิดามัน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  มัน นั่นไงเจอแล้ว ทำไมอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวอะช่างมันเถอะ นี่ไง ติ๊งนองติ๊งนอง อุ๊ย แก๊ปมาส่งแล้ว ไป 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 ไปไหนอะไปเอาดีกว่า เออ อืม รีบไปดีกว่า นี่ครับ ขอบคุณค่ะแล้วรถไหนรถนะ อ๋อ พอดีรถน้ำมันหมดก็เลยเดินมา เออโอเคไปละ ไปกินซูชิดีกว่า จัดโต๊ะก่อน จัดจานเสร็จแล้ว กินเลยดีกว่า เอ๊ะ นั่งไม่ได้ งำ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 อืม อร่อยงำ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 อืม อร่อย งำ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 หมดแล้ว ไปดีกว่า ไปอาบน้ำดีกว่า ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เออ ตอนอาบน้ำเสร็จ เสร็จแล้ว ไอ้ ก่อนจะหาชุดนี้เจอนะบอกเลยยากมาก แม่ล็อกบ้านไว้ปะเออ ตอนนั้นก็เพิ่งออกไปแม่ไม่ได้ล็อกนี่หว่า งั้นไปขี่จักรยานเล่นดีกว่า ไปดีกว่า อุ๊ ติด กระโดดลงไปเลย วันนี้ขี่จักรยานคันไหนดีนะ ขี่เว้นแล้วกัน เว้นไปเลย ไปมินิมาร์ทดีกว่า จะได้ไปซื้อของกินตอนเย็นด้วย ไปเลย หวัดดี ที่ไหนเนี่ย น่าจะเป็นที่ไหนก็ไม่รู้ สงสัยตรงนั้นเป็นเป็นผับมั้ง ไปดีกว่า เออ อืม ต้องเล่นความเร็ว งั้นยกล้อไปเลยละกัน โอ้ย ไม่ใช่สิ งั้นแป๊บนึงนะ งั้นบิดตูดไปเลยละกัน ลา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 เอ๊ะ ไปดีกว่าขี้เกียจพูดอะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ปิดตูดกันนานแล้วเอ้ย เฮ้ยยู ถึงแล้ว วันนี้ซื้ออะไรดีนะ เอาแค่ อันนี้แล้วกัน อันนี้ อันนี้ เอาอันนี้ เอาอันนี้แล้วก็เอาข้าวปั้น แล้วก็เอา เอาเป๊ปซี่แค่นี้แหละ ไป ไปจ่ายตังค์เลยนี่แหละ โอเค โอกาสหน้า เออ โอกาสหน้า เออ เรียกพูดยังไงนะ ช่างมันเถอะ ดีกว่า ครั้งนี้จะยืนไป ก็แล้วก็ยืนบิดตูดเหมือนเช่นเคย ไปดีกว่า ไปเร็ว ไปเร็วมัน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  คนอื่นเขาจะ เออ ไปขึ้นทางขึ้นดีๆ แต่เราไม่ เราจะไปทางขึ้นแบบทางโป แต่แป๊บหนึ่งนะ แต่ไม่ขึ้นไม่ได้ไปหาทางอื่นดีกว่า เอ๊ะ ขึ้นไม่ได้ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า นี่
ยาสูบแป๊บโอเค
ไปดีกว่า เอ๊ะ ติด สงสัยติดหิน นี่จักรยานผีสิง ปั่นเร็วมากเลย ตอนไปถึงบ้าน เห็นแว็บของบ้านแล้วรีบไปดีกว่า แม่บอกว่าแม่จะกลับมาตอนหกโมง ตอนนี้กี่โมงแล้ว ขอดูเวลาก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที งั้นไม่ต้องปิดแล้วขี้เกียจ ไปดีกว่า ไปทำอะไรดีอ่ะ เออ กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ ไปนอนดีกว่า หรือไปเล่นน้ำ จ๋อม เอ๊ะ น้ำลึกไปนะ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แล้วเนี่ย ไม่เอานอนห้องนี้ดีกว่า ไปนอนห้องห้องใครนะ จำก่อน ห้อง ห้องของพี่แต่ไปอยู่กับยาย นอนดีกว่า ฟิวคอก ฟิว คอกฟิว ในความฝัน ตื่นแล้ว เฮ้ยแล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ไปดูรอบๆดีกว่า ว้าวสวยมากเลย แล้วเดี๋ยวได้ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง อ้าวคุณหนูตื่นแล้วเหรอคะ เออ พี่ชื่ออะไรอะ พี่ชื่อจุ๋มค่ะ นี่คุณหนูลืมชื่อฉันไปแล้วเหรอ ใช่ แล้วเดี๋ยวนะพี่จุ๋มแล้วฉันไม่อยู่ที่นี่ได้ไง เออก็คุณหนูก็อยู่ตรงนี้ที่ที่นี่มานานแล้วไม่ใช่เหรอ เออ โอเค สงสัย ฉันลืมมั้ง ความในใจ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ฉันขอออกจากฝันนี้ฉันหลับตาก่อนฉันหลับก่อน เฮ้ยฉันกลับมาที่บ้านแล้วเย้ แต่บ้านที่นั่นก็สวยดีนะ ช่างมันเถอะ เมื่อไหร่แม่จะกลับมา หืม อะไร ไปไหนต่อดีนะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เข้าใจไหม หรือว่าฉันรอแม่กลับมาดีกว่าณตอนเย็น นี่ก็ห้าโมงแล้วทำไมยังไม่กลับมากันอีก งั้นนั่งรอตรงนี้ดีกว่า น่าจะใกล้กลับมาแล้วแหละ นั่ง นั่งแล้วรอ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  กลับบ้านดีกว่า ลูกแม่มาถึงบ้านแล้ว หรอคะ ทำไมแม่กลับช้าจัง พอดีแม่มีมีธุระมีประชุมด้วย โอเคค่ะ เอ๊ะ ไปไหน เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆ เอ๊ะแป๊บนึง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จบไปแล้ว